เลยนะครับอรรถรสนะครับไม่ว่าจะเป็นสุขสนุกและก็ศักดิ์สิทธิ์นะครับตามคอนเซปต์ของงาน เทศบาลนครพระนครศรีอยุธยานะครับไม่ว่าจะเป็นท่านรองนายกที่มีส่วนร่วมนะครับก็หัวหน้าส่วน
ท้องถิ่น ค่ะ ค่ะ ญาติประชาสัมพันธ์ขบวน ขบวนที่หนึ่งเป็นรถนำขบวนจากรถเทศกิจนะคะ
ครับขบวน
นครศรีอยุธยาค่ะ
ครับขบวนที่สิบสองครับขบวนช้างวันมหาสงกรานต์ครับ
ที่อยู่ด้านหน้าเราเขาต้องกับชุมชนก็คือโรงเรียนเทศบาลวัดสารปูนกับชุมชน
ครับ ขบวนที่สิบสี่ครับขบวนรถรางนะครับสำหรับผู้สูงอายุนะครับเดินพนักงานเทศบาลนะครับ ด้านหน้าเวทีเลยนะครับมายืนด้านหน้าเวทีเลยนะครับ
เรียนเชิญด้วยตรงนี้เพราะว่าเราจะเริ่มกิจกรรมการเปิดกิจกรรมวันมหาสงกรานต์กรุงเก่าอีกไม่กี่นาที
นะครับเดี๋ยวเราจะมาร่วมพิธีเปิดพร้อมกันนะครับ
เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชชาติทั้งหมด ตรง
ที่เปิดนะครับประเพณีสงกรานต์กรุงเก่าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ขอ ขออนุญาตนะครับเชิญท่านว่าที่ร้อยตรีสมทรงทรัพย์โกศลกุล
ในการเปิดงานประเพณี สงกรานต์กรุงเก่าประจำปีพุทธศักราช ต้องขอขอบคุณ ท่านภาคเอกชน และสื่อมวลชนของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่ หัวหน้าส่วนราชการทั้งภาครัฐภาคเอกชน กราบเรียน ท่านนิวัฒน์รุ่งสาคร ท่านผู้ว่าการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพ่อเมืองกรุงเก่าของเรา ท่านรองผู้ว่าการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาส่วนการงาน คนดีศรีอยุธยาท่านอาจารย์แม่เจรพันธ์พิมพันธ์ เกียรติในปีนี้ การจัดงานประเพณีสงกรานต์ในปีนี้ ให้พี่น้องชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และประชาชนที่มาท่องเที่ยวได้มีความสุข การยูเนสโกประกาศให้เป็น มรดกโลก ดังนั้นแล้วนั้นในปีนี้ ทางเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยา เราก็ได้จัดงานสงกรานต์ต่อเนื่อง กันตลอดมา โดยมีกรมศิลปากร การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ปางช้างอยุธยา และพี่น้องประชาชนชุมชนต่างๆก็มือเหมือนกัน ดังนั้น ชาวพระนครศรีอยุธยาก็เลยเปิดเมืองต้อนรับพี่น้องภูมิใจไทยคนที่หนึ่งด้วย นะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วย นะครับพวกเราทุกคนผู้ผู้ว่าก็ ต้องรอ นะครับ ก็ถือโอกาสที่เรียนเชิญพ่อเมืองกรุงเก่าของเราร่วมกับพี่สาว ท่านนายกอบจ คุณแม่เจียรพันธ์พิพันธ์คนดีที่ยาทั้งหมดนะครับ ได้ร่วมกันเปิดงานประเพณีสงกรานต์
ยิ่งใหญ่ของการจัดงานเทศกาลสงกรานต์กรุงเก่าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเราในครั้งนี้แล้ว นะครับ การจัดงานครั้งนี้นั้นเป็นความร่วมมือของทุกภาคส่วนโดยแท้จริงนะครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งรวมทั้งภาคราชการและภาคเอกชน โดยมีเทศบาล นครพระนครศรีอยุธยานั้นเป็นแม่งานใหญ่นะครับภายใต้นครศรีอยุธยา ท่านนายกเทศมนตรีและคณะผู้บริหารของเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยาท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านหัวหน้าส่วน
ประธานเราและท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านนายกอบจและท่านนายกเทศบาลนะครับได้ชมลูกขบวนประธานเราและท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านนายกอบจและท่านนายกเทศบาลนะครับได้ชมลูกขบวน นะครับ จากวัดทั่วจังหวัดพระนครศรีอยุธยานี่คือความศักดิ์สิทธิ์ของอยุธยามหาสงกรานต์และผมให้สัญญาณนะครับสาม สอง หนึ่งตอนนี้ท่านผู้
A warm welcome to สงกรานต์กรุงเก่า Festival. Once again, I would like to extend a very warm welcome to all of our guests today for this festival.
ต่างรวมทั้ง
ค่ะ
ท่อน้ำต่างๆที่จะสาดความสดชื่น
ท่อท่อน้ำ ที่ น้ำมนต์พระพุทธมนต์ได้อยู่ในท่อน้ำให้ถ้าพี่น้องประชาชน
อ่าฮะครับ
เอาละครับตอนนี้ขบวนอยุธยามหาสงกรานต์เราได้เคลื่อนขบวนนะครับเพื่อผ่านท่านประธานในพิธี นะครับ ด้วยขบวนพระคู่บ้านคู่เมืองนะครับทั้งเก้าวัดด้วยกัน แล้วก็ตามด้วยขบวนมหาสงกรานต์ของเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยาขบวนช้างและขบวนเทิดพระเกียรติแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์โดยโรงเรียนเทศบาลวัด
เอาขบวนเลี้ยวเข้ามารับน้ำมนต์เลย สี่ร้อยสิบเจ็ด วัดเลี้ยวเข้ามาเลยเลี้ยวเข้ามาเลยออกมา
The first parade is
เอาใคร อยากได้น้ำมนต์เดินมาเลยครับ สี่ร้อยสิบเจ็ด วัด หายากนะครับ น้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ สี่ร้อยสิบเจ็ด วัดเข้ามาเลยเลี้ยวเข้ามาเลย
เปิดหน้าหน่อยลูก
อ่าที่บนตาวงนะคะ อาขอเสียง
อ้าวแต่วงใครอยากได้น้ำมนต์นะเลี้ยวมาเลยเลี้ยวมาเลยมาเลย
สร้างสีสันนะครับในงานนะครับสำหรับขบวนแต่
วัดทั่วแผ่นดินกรุงศรีอยุธยาเรา
เราเข้าคอนเซปต์นะครับของความศักดิ์สิทธิ์นะฮะ
เชิญพ่อเมืองมา เป็นคนเอาน้ำมนต์มาเนี่ยมาพบหน่อย นี่นะครับพ่อเมืองกรุงเก่าของเรา เป็นคนไปอัญเชิญน้ำพุทธมนต์นะครับ ทั้งสิบหกอำเภอนะครับ น้ำพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ของทั้งสิบหกอำเภอสี่ร้อยสิบเจ็ดวัด แล้วพุทธาภิเษก เป็นเวลาเก้าวันเก้าคืน
ให้น้องคนเดียวตั้งตารอ น้องจะรอวันนี้ วันละวิวา
ไป ตลอดแนวนะครับ ปาร์ตี้โฟม นะครับก็ฝากพวกเราต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองให้ดี เล่นกันอย่างมีความสุข อยุธยาเราได้ใหญ่ให้เหลือ
วันนี้มา มีเครื่อง
เต็มที่เต็มที่นะคะมารับน้ำมนต์พุทธมนต์นะคะ
โอ้ดำดงก็มาครับ ท่านรองกฤษผมเป็นสอนรามครับสอนราม
ชุมชนก็คือมามีส่วนร่วมบทบาทสำคัญในเรื่องของกระบวนการสงกรานต์ในครั้งนี้นะคะ อ่านะคะ ชุมชน ไทย มรดกไทย ยิ่งใหญ่ มรดกโลก และท่านผู้ในการนพคุณนาคทอง
อันนี้โรงเรียนอะไรโรงเรียนอะไร
วัดตองปู่โบราณนุสรณ์ค่ะ
วัดตรงปู่
ค่ะท่านผู้ในการนพคุณนาคท
ปรบมือหน่อย เนี่ย เยอะมากฮัลโหลตีไปเนี่ย
เป็นซอฟต์พาวเวอร์ครับซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเรานะครับ
โรตี
นี่ครับ
ไปมาเที่ยวนี่เอารับไป นี่แหละครับรถตุ๊กคู่เมืองกรุงเก่ามาเข้ามาแล้วครับโตโยต้าแห่งประเทศไทย
นอกจากโรตีสายไหมก็ยังมีปลาตะเพียนสารนะครับแล้วก็ยังมีก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับซึ่งเป็นอ่าเรียกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาถ้ามาอยุธยาต้องต้องเจอสายไหมต้องเจอก๋วยเตี๋ยวเรือครับ
เอาเลยมาครอบครัวมาน้ำตุ๊ก
ส่วนสถานีรถไฟครับ
น้ำตุ๊กอยู่ไหนน้ำตุ๊ก
ท่าวาสุรี
น้ำตุ๊ก
ส่วนถนนจักรพรรดิครับ
ส่วนร่วมแล้วก็ ต่อยเร็วต่อย
คนป่ามะพร้าวคนป่าลอย
แล้วก็มาในเรื่องของ
เอาใครอยากรับน้ำมนต์เดินเข้ามา เอาใครใครอยากถูกหวยมารับน้ำมนต์ผู้ว่าเร็วสี่ร้อยสิบเจ็ดวัดเดินมาเลย เดินมารับน้ำมนต์ผู้ว่าเลยครับเดินมาเลย
แก้ว
เอาใครอยากรับน้ำมนต์จากพ่อเมืองยาและนายกอบจพนมทง สี่ร้อยสิบเจ็ดวัดสิบหกอำเภอเดินเข้ามาเลยนะครับ
นี่ครับอีกหนึ่งการเล่นของ
ขบวนแล้วไป
การเล่นเรา
ไป
เรานี่ก็เป็นการละเล่น
เลย เดินเข้ามารับขบวนจากพ่อเมืองเมืองเอง พุทธาภิเษกเก้าวันเก้าคืน กลับเข้าขบวนเลยรับแล้วรับกลับเข้าขบวนเลย
ตัดด้วยสายกิโลเมตรนะเรียกว่าเกือบเกือบสี่กิโลเมตรนะครับที่เราได้แห่ขบวนมหาสงกรานต์เพื่อให้กับพี่น้องประชาชนได้ชื่นชมความยิ่งใหญ่ของขบวนเนี่ยเรียกว่าเกือบจะรอบเกาะเมืองจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเราเลยนะครับ
เดินไปก็มีความสุขใจและชื่นใจเพราะเรามีองค์พระพุทธมนต์ที่อยู่รอบๆบริเวณเกาะเมือง
ครับผม
ค่ะทางให้งาน
เดี๋ยวเดี๋ยวขบวนกลับมาที่นะครับ
ครับผม
นมัสการหลวงพ่อโตครับหลวงปู่พระองค์ใหญ่ ที่เราสร้างถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่เก้า รูปนะครับ
ครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งใช้เวลาประมาณผมว่าน่าจะประมาณหนึ่งชั่วโมงครับอ่าเรียกว่าขบวนแห่ของเราก็จะวนค ก็กลับเข้าสู่เทศบาลนคร
ขออนุญาตเรียนเชิญมารับชมขบวนด้านหน้าเวทีตรงนี้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวขบวนเราจะมีการเคลื่อนขบวนทั้งหมด ยี่สิบสี่ ขบวนผ่านด้านหน้าประรำพิธีงานมหาสงกรานต์กรุงเก่าในครั้งนี้ Ladies and gentlemen เลยนะคะขออนุญาตเรียนเชิญด้านหน้าเลยค่ะพื้นที่ตรงนี้ยังว่างอยู่นะคะ โตโยต้ากรีนทาวน์ออฟอยุธยา ที่บอกขบวนที่หนึ่งเราก็คือนำตั้งแต่ตอนหัวขบวนคือขบวนนำของเทศกิจนะคะ ส่วนขบวนที่สองถึงขบวนที่สิบ เราได้ความอาได้รับความอนุเคราะห์จากหลายๆภาคส่วนในการโดยเฉพาะเสื้อที่เราใส่อยู่ตรงนี้ก็ลอง
ใช่ครับ
โดยได้รับความอนุเคราะห์จากบริษัทโตโยต้าประเทศไทยเราซึ่งศูนย์โตโยต้าสีเขียวใช่ใช่
บริษัทโตโยต้านะครับ ตั้งแต่วันวันที่เราไปแถลงข่าวนะครับเป็นสีเขียวนะครับซึ่งเป็น
ท่านได้สนับสนุน
แหล่งการเรียนรู้
พระนครศรีอยุธยาของเรานะคะขออนุญาตเรียนเชิญตั้งขบวนเพื่อรอชมขบวน มหาสงกรานต์
ยืนเป็นแถวหน้ากระดานเพื่อต้อนรับขบวนครับตอนนี้นักบอลขวดเล็กๆครับเรียนเชิญครับ
ได้เลยนะ
รับแล้วมาเทใส่โอ่ง นครพระนครศรีอยุธยา
Please join me to give a big round of applause to everyone. ขอเสียงปรบมือกับพิธีเปิดในครั้งนี้ด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ตอนนี้ขอเรียนเชิญ
ดูดูดู ยกเลย คือเรื่องเกิดจาก จังหวัดก็ทำ แล้วผมก็คิดทำ แล้วจังหวัดก็ออกเงินผมก็เลยลงอาให้มา เอาไว้ครับ
มาเทปมา